ไอ้บูดูพี่ดิดูเนาะ ไต่เปล่าพี่ไปเข้าไปเข้าไปไต่เปล่ารอ
ลองนะ
จะตาย มาดิ เฮ้ย
แม่ง
ตัวตัวสำคัญข้างหลังนี่จะตายจะตายตายจะตายจะตาย
อะไรกับผม มองไม่เลยไม่เห็นเลยพี่นี่นี่ตัวนี้ตัวตัวหน้ารู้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 เลยตังอู้แตกอีกแล้ว นี่ตัวเดิมเลย
แตกแตกพันแตกเฮ้ยเก็บดิเก็บดิ
ยิงอยู่ยิงอยู่เก็บได้
ทัน เก็บหัวดิ
ปิดโล่ให้ โอ้แม่งหมดไอ้เหี้ย
ลูกไม่แตก
ผมนะ น่ารู้น่ารู้
ตายตายตาย
แตก
แตกพันแตก
ปิดโล่ ไปหนึ่ง อย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดเอ้าเฮียรีบโดดไปไหนไหนวะ
จะตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้วทุกเม็ดเลยสวยเก็บข้างบนเก็บข้างบนเก็บข้างบนหัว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 
ได้หัวได้หัว ลองมาดัก
พี่อาร์ตเอาผมเอาหัวเอาตัวเก้าสิบไปได้หัวนะ
อ่ะฮะ
มันจะไม่ครบเซ็ตพอดี
ได้ได้
เดียว
ยิงไม่โดนเลยว่ะโทษที
มาลูกเกตายแน่ มาลูกเกตายแน่
แตก
มาลูกเกตาย
ตัวผมเวลาผมเล่นแฟนนี่เอาปะถึงเท่ากัน ไหม
ทั้งสองตัวเลยเหรอ
ไม่ไม่ไอ้มีเล่นตัวผมเล่นตัวแอดมินเอาปะล่ะ
ผมเชื่อว่าแอดไหว
เดี๋ยวกูวัดให้ ลูกไม่แตก กูวิ่งอยู่กูยังไม่ถึง
ตายทุกเม็ดโดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ดเลย
พกพันมืด
ตาย เด็กกูที่จะตาย กูที่จะตายกูเม็ด กูที่มืด
ตรงกูตรงกูเจ็บมาก
มืดจ๋า
ตรงกูเจ็บมาก
ต่อมาจะตายหมดเม็ด ตายแน่ต่อมันตายแน่ตาย
ตายตาย
ตรงกูเจ็บมาก
เก็บดิเก็บดิไหม
แตก
แล้วเอาตุ๊กที่อะไรวะแล้วเอาตุ๊กมันขายไปแล้ว
ไม่ได้ยี
ไอ้ควายแล้วบอกตัวเท่ากันไอ้เหี้ยตัวเหมือนเดิม อะไรฟุก
ไอ้เซเร็วถึกนะเซเร็วถึก
ฮะ
กูเผลอลงโบนัสร้อยแปดสิบ
แล้วเป็นไง
แม่ผมตัว
ก็ลงไปเลยพี่ร้อยแปดสิบบาท
ได้ไหม
นี่ไหนแม่มาตีอ่ะ
พี่ถอยแล้ว พี่ถอยเออโอ้โห ไปนึงแฮมระวัง เยอะน้องไปมา ไปมาข้างหลัง เฮ้ยแตกแตกแตก เก็บเก็บเก็บ เอ็งมาดิ โอ้ยมาเต็มเลย แตก จุดมืดมืด รอนะ ทุกเม็ดเลยหัว อย่าประมาทพออย่าประมาทพอ รอน้อง ถอยมาถอยมา ถอยมาไม่ไหวก็ถอยเลยไม่ไหวก็โดดเลย พกแตก ไอตัวผู้หญิงอะตัวผู้หญิง ไม่ก็ไอตัวเคก็ได้เออตัวโอ้ไม่ไอเนี่ยเนี่ยไอผู้หญิงเนี่ย ไม่ตาย ตายพกแตก
ถอยออกมาพี่
พี่พี่แกล้งเจ็บไปเลยเอาเลยน้องสวนเลย
เอาปืน เอาตัวไหนพี่
ตัวไหนก็ได้แตกแตก เดี๋ยวเลย ชั้นสี่ ไปละ สวยน้อง แตก ขึ้นโล่เหรอ งั้นโดดขึ้นโล่นะ งั้นโดดขึ้นโล่เขายิงนะ
หนึ่งสอง
อย่าเพิ่งยังยังอยู่ในโล่อยู่ เอาใหม่เอาใหม่ เอาเอาหนึ่งสองสาม แตก
สวย
แทงไก่กูแทงแล้วกูแทงแล้วกูแทงแล้ว
ไปเด็กๆเก็บเก็บ
สองตัว
มาดิกูแทงแล้วกูแทงแล้วกูแทงแล้ว
เอาไอ้ไม้ก่อน
ไอ้ไม้แตกไอ้ไม้แตก
สวยสวยสวย ทำไม
ไม่รู้มันขึ้นอะไรแต่ไม่ต้องรับหรอกยิงกันไม่โดนหรอก
ชั้นสามหรือชั้นสี่วะ
น่าจะแตกกับมึงยักษ์ พี่แตกนะ
ไปเอ้ยเข้ามาเข้ามา ห้าพันมืด
แตก หัวทุกเม็ด
อ่ะกูไปช่วยไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ทุกเม็ดแตก
มาแล้วมาแล้วจะแตกไอ้แฟงจะแตกไอ้แฟงจะแตก
กูสามตัวเลย
เออ
มันจะแตกมันจะแตก
เอาตัวไหนวะ
แรกแตกแน่
แตกแตกพันแตก
ตัวดำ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 พี่ตัวดำตัวดำ
แตก
เดี๋ยวจะจะแตก
ไม่มีใครสนใจแฮมเลยเฮีย
แฟงมืด
จะแตกหัวทุกเม็ด เอาตัวไหนเนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ย
ยิงดิยิงดิ เฮ้ยมันถึกจังอะ
ตัวมัน
ไหนตัวไหน
มันมันยืนไม่สนใจเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ซาสึเกะ เอ็กเอ็กอะไรเนี่ย
ดูดิมันยิงแบบไม่สนใจลูกเลยอ่ะ มากอ่ะ
แป๊บนึงนะ ทุกเม็ดทุกเม็ด ช่วยด้วย
เราเจ็บเปล่า
แตก
ตายตายตายกูยิงต่อ